สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการเอกรัฐไอทีนะครับ อาทิตย์นี้นะครับเป็นรายการเอกรัฐไอทีตอนที่ แปด แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้มาพบกันในวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ ก็มาพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะครับ ทุกๆวันเสาร์นั่นเองนะครับ เอาละครับก็ วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าข่าวที่ผมจะมาอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข่าวด้วยกัน อ่า วันนี้ฟังแบบจุใจคือ ห้า ข่าวเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาฟังหัวข้อข่าวกันก่อนนะครับ หัวข้อข่าวนะครับ ข่าวแรกที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ Apple จัดเต็ม iPad รุ่นใหม่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ข่าวที่สองที่จะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ Samsung มองไกลตั้งเป้า Galaxy เอส สี่ ขายเดือนละ สิบ ล้านเครื่องนะครับ โอ้โห เยอะทีเดียว จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ข่าวที่สามนะครับ ที่จะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ ริม เปลี่ยนชื่อ BlackBerry ยึด บี บี สิบ สู้นะครับ มาเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ข่าวที่สี่นะครับ เป็นเรื่องของ Windows แปด มาแรงในไทย อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ ข่าวที่ห้านะครับ ก็คือเรื่องของสมาร์ทโฟนสุดฮิต เอส ไอ เอส โดดแจม อ่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดที่เราจะมาเล่าฟังกันในอาทิตย์นี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวแรกกันนะครับ มาพูดช่องทางการติดต่อรายการกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ใน Twitter ของผมเนี่ย มีคนติดตามผมเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คนแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากจะติดต่อกับผมนะครับ อยากจะคุยกับผมนะครับ ก็เข้าคุยกับผมได้ใน Twitter นะครับ แอท โฟล์ค อันเดอร์สกอร์ สองห้าห้าห้า นะครับ สอง แล้วก็ ห้า สามตัวนะครับ โฟล์ค ก็สะกดว่า F O L K นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย underscore แล้วก็ สองห้าห้าห้า นะครับ ส่วนใครที่สะดวก Hotmail นะครับ ก็เข้าไปคุยกับผมได้ใน Hotmail นะครับ ที่ เอส พี พี เค สองห้าห้าสี่ แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับ ก็ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อ สอง รายการนะครับ Twitter แล้วก็ Hotmail นะครับ เอาละครับ เรามาดูข่าวแรกกันเลยนะครับ ข่าวแรกก็คือเรื่องของ Apple จัดเต็ม iPad รุ่นใหม่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับ Apple เนี่ยต้องมาดูกันเลยนะครับ ครับ ก็สำหรับมาฟังกันเลยนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ ไอ ที แถลงในวันนี้ว่า iPad ตัวใหม่ที่มาพร้อมความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ จะเริ่มวางขายในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยรุ่นที่มี Wi-Fi อย่างเดียว มีราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่รุ่นที่เชื่อมต่อสัญญาณมือถือได้มีราคา เก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เทวิต แมคคอน นะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นักวิเคราะห์จากเลมอนนะครับ เจมส์ แอนด์ เอสโซซิแอน นะครับ ให้สัมภาษณ์ว่า ตลาดของแท็บเล็ตกำลังเติบโตขึ้นและ Apple ก็มองเห็นโอกาสนี้ไม่ใช่แค่ในตลาดล่างเท่านั้นแต่รวมถึงตลาดบนซึ่งมีผู้บริโภคกลุ่มใหญ่นะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนนะครับ Apple แถลงว่าการเติบโตของกำไรตกต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และอัตราการเพิ่มยอดขายก็น้อยลงที่สุดในรอบ สิบสี่ ไตรมาส สร้างความกังวลต่อผู้บริโภคว่า ทิม คุก ซี อี โอ ของ Apple นะครับ จะมีความสามารถในการผลิตสินค้าให้เป็นที่นิยมได้หรือไม่หลังจากหลังการจากไปกว่า หนึ่ง ปีของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ซึ่งผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทคนสำคัญนะครับ Apple เปิดเผยว่าความจุที่เพิ่มขึ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจที่ต้องใช้ข้อมูลในปริมาณมากนะครับ และต้องการเนื้อที่เพิ่มสำหรับเก็บข้อมูลอื่นๆ iPad รุ่นนี้ใช้สำหรับเก็บพิมพ์เขียวของโครงการสำคัญนะครับ วิดีโอการฝึกซ้อมต่างๆ คู่มือบริการ ฟิล์มเอ็กซเรย์ และไฟล์ข้อมูลขนาดใหญ่ นอกจากนี้ในบริษัทใหญ่เกือบ ห้าร้อย แห่ง ยังมีการใช้ iPad เพื่อการทำงานด้วยนะครับ การเปิดตัว iPad รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาของสินค้าตระกูล iPad ของ Apple แทนที่จะมีการผลิตสินค้ารุ่นใหม่ๆปีละครั้ง แต่บริษัทนี้เลือกที่จะอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่ของตนตามที่ผู้บริหารเห็นควรเช่นเดียวกับสินค้าตระกูล Mac ทั้งนี้จากงานแถลงตัวเปิด iPad ตัวใหม่ ซึ่งกลายเป็นรุ่นที่มีความจุมากที่สุดในขณะนี้มีความจุเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กหน้าจอขนาด สิบสาม นิ้วรุ่น MacBook Air นะครับ และนี่ก็คือข่าวแรกนะครับกับเรื่องของ Apple จัดเต็ม iPad รุ่นใหม่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ก็ถือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนี่ยเป็นความจุที่แบบเยอะมากนะครับ เพราะปกติเนี่ยทาง Apple เนี่ยจะผลิตก็คือ สิบหก สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบสี่ จิกนะครับ แต่นี้ทาง Apple เพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยทีเดียว โห ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เอาละครับ เรามาดูข่าวที่สองกันเลยนะครับ ข่าวที่สองนะครับ อ่า ใครที่เป็นแฟนคลับ Samsung ก็มาฟังข่าวนี้เลยนะครับ Samsung มองไกลตั้งเป้า Galaxy เอส สี่ ขายเดือนละ สิบ ล้านเครื่องนะครับ แม้ว่าตัวเครื่องจะยังไม่วางจำหน่ายนะ แต่ Samsung มองการไกลมั่นใจ Galaxy เอส สี่ สมาร์ทโฟน ตัวท็อปยอดขายจะลุยแน่ สิบ ล้านเครื่องต่อเดือนนะครับ ถึงแม้สมาร์ทโฟนตัวที่รุ่นใหม่ของ Samsung อย่าง Galaxy เอส สี่ นะครับ จะยังไม่มีการเผยโฉมหน้าตาตัวเครื่องแม้กระทั่งแผนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ตาม แต่ทว่ามีรายงานจากสื่อแห่งเกาหลีรายงานว่าแหล่งข่าวภายใน Samsung ตั้งเป้าหมายของ Samsung Galaxy เอส สี่ นะครับ ไว้ที่ตัวเลข สิบ ล้านเครื่องต่อเดือนนะครับ ทั้งนี้ตัวเลข Samsung ตั้งเป้าไอ้มันค่อนข้างสูงกว่าเป็นจริงมากที่ผ่านมายอดขายสมาร์ทโฟนตัวท็อปในปัจจุบันนะครับ ของ Samsung อย่าง Galaxy เอส สาม นั้นขายได้แล้วกว่า สี่สิบ ล้านเครื่อง แต่ทว่าที่ Samsung จะแตะหลัก สี่สิบ ล้านเครื่องนะครับ ได้นั้นต้องใช้เวลานานกว่า แปด เดือน ดังนั้นโอกาสที่จะขายได้ สิบ ล้านเครื่องต่อเดือน จึงดูเป็นเป้าหมายค่อนข้างยากนะครับ สำหรับสเปคโดยคร่าวๆของ Samsung Galaxy เอส สี่ นะครับ นั้นคาดว่าจะมาพร้อมขนาดหน้าจอเครื่องที่ขนาด สี่จุดเก้าเก้า นิ้วนะครับ หน้าจอแสดงผลแบบ เอช ดี นะครับ ชิปประมวลผลนะครับ อาจจะเป็น ก็ไม่ได้บอกไว้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ หน่วยความจำสำรองนะครับ ก็คือความจำเครื่องเนี่ย สอง จิกนะครับ กล้องความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ระบบปฏิบัติการจะเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดสองจุดหนึ่ง นะครับ อ่ะ สี่จุดสอง เนี่ยถ้าผมดูข่าวน่าจะยังเป็น Jelly Bean อยู่นะครับ พร้อมกันนี้ยังมีภาพหลุดของตัวเครื่องที่เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของ Samsung อย่าง Galaxy Note แปดจุดศูนย์ ออกมาอีกด้วยนะครับ โดยจากภาพโดยจากภาพนะที่หลุดออกขึ้นมานะครับ Galaxy Note แปดจุดศูนย์ นะจะเป็นแท็บเล็ตขนาดหน้าจอตามชื่อรุ่น นั้นคือ แปด นิ้วนะครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องจะมี สาม ปุ่มหลักคือประกอบไปด้วย ก็คือปุ่มถ้าน่าจะมีปุ่มก็คือปุ่ม Home นะครับ ในส่วนสเปคนะครับคาดว่าตัวเครื่อง Galaxy Note แปดจุดศูนย์ นะจะมีละเอียดหน้าจออยู่ที่ แปดร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ ชิปประมวลผล Dual Core นะครับ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ หน่วยความจำสำรอง สอง จิกนะครับ หน่วยความจำเครื่อง สามสิบสอง กิกนะ สามารถเพิ่มหน่วย Micro เอส ดี ได้นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของข่าวที่สองนะครับ Samsung มองไกลตั้งเป้า Galaxy เอส สี่ นะครับ ขายเดือนละหนึ่งไอ้สิบล้านเครื่องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยก็มีอ่านติดๆขัดๆนิดนึงเนื่องจากหนังสือตัวเล็กมากนะครับ ก็เลยผมต้องจ้องหน้าจอเลยทีเดียวเพราะหนังสือมันตัวหนังสือมันเล็กก็เลยอาจมีอ่านผิดๆถูกๆมั่งนะครับ มาดูข่าวที่สามกันเลยไม่เสียเวลานะครับอ่านะครับ ข่าวที่สามนี้ใครเป็นแฟนคลับ BlackBerry นะครับ ใครที่เล่น บี บี อยู่เนี่ยมาฟังข่าวนี้เลยนะครับ กับเรื่องของลิมเปลี่ยนชื่อ BlackBerry ยึด บี บี สิบ สู้นะครับ ก็ก็ประมาณเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับ ก็คือที่ประเทศอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมดูข่าวมานะครับ ก็คือได้มีการเปิดตัว BlackBerry แซด สิบ น่าจะใช่นะ คือเป็น BlackBerry รุ่นใหม่จากทางไอเป็น บี บี รุ่นใหม่จากทาง BlackBerry นะครับ สำนักข่าว เอ พี นะครับ รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดของผู้ผลิตสมาร์ทโฟน BlackBerry ว่าได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่สำหรับสมาร์ทโฟน BlackBerry สิบ นะครับ ตามกำหนดหลังล่าช้าไปพักใหญ่นะครับ และปล่อยให้ Apple Samsung รวมถึงผู้เล่นรายอื่นทำสงคราม แย่งชิงลูกค้าแต่กำหนดการวางตลาดสมาร์ทโฟนรุ่นแรกในตลาดสหรัฐนะครับ อาจต้องรอถึงเดือนมกเดือนมีนาคมนะครับ ส่วนรุ่นที่มีคีย์บอร์ดต้องรอไปอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ ทั้งนี้แม้ว่าจะมีกระแสเชิงบวกต่อระบบปฏิบัติการใหม่ที่ออกมาแต่ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้หุ้นของ BlackBerry ตกลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยความกังวลว่ากำหนดวางจำหน่ายอาจเลื่อนออกไปอีก ขณะเดียวกัน BlackBerry สิบ นะครับ อาจไม่เพียงพอที่จะกู้สถานการณ์บริษัทกลับคืนมานะครับ ระหว่างงานแถลงข่าวนะครับ นายทอสแทนเฮนนะครับ ถ้าขอเอ้ยถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ ของบริษัท ประกาศจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือเปลี่ยน ชื่อบริษัทจากริมไปใช้ BlackBerry นะครับ อย่างไรก็ดีไฮไลท์สำคัญประกอบไปด้วย BlackBerry Hub นะครับ ที่สามารถการจัดการระบบข้อมูลนะครับ ทั้งนี้อีเมล ข้อความการแจ้งเตือนปฏิทินและการใช้สอยต่างๆ ด้านแอปพลิเคชันกำลังทยอย เข้ามาต่อเนื่องปัจจุบันมีมากกว่า เจ็ดหมื่น แอปนะครับ พร้อมคีย์บอร์ดที่ เดา ความหมายคำได้ยอดนะครับ เยี่ยมรวม ถึงด้านอื่นๆนะครับ ตามซึ่ง โลดโชว์ไปทั่วโลกมาแล้วนะครับ กล่าวด้วยนะครับว่าปัจจุบันบริษัทมีฐานลูกค้าอยู่กว่า เจ็ดสิบเก้า ล้านรายนะครับ ส่วนนี้ คงไม่หายไปในช่วงเวลาข้ามคืนบริษัท ปฏิรูประบบปฏิบัติการและบริการหาวิธีจะตอบโจทย์ลูกค้า Enterprise นะครับ ระบบปลอดภัย พร้อมนำเสนอเทคโนโลยีเชื่อมเชื่อว่าแข็งแกร่งมากพอที่จะให้บริการได้คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายนะครับนี่คือเรื่องของ ริมเปลี่ยนชื่อ BlackBerry ยึด บี บี เท็น สู้นะครับ มาดูข่าวที่สี่กันเลยนะครับ ข่าวที่สี่นี้ก็คือเป็นเรื่องของ Windows แปด มาแรงในไทยนะครับ เอาละครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ Microsoft นะครับ เผยกระแส Windows แปด ในไทย และภูมิภาคเอเชียแรง มีแอปพลิเคชันใหม่เพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบ แอปพลิเคชันในทุกวัน นะครับ นายรัชตะนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า บาง บาง บางชื่อผมอ่านอ่านได้ บางชื่อผมอาจจะอ่านไม่ได้นะครับ อินทรางกูลนะครับ ณ อยุธยานะครับ ผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์ Windows บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า หลังจากเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Windows แปด พร้อมกันทั่วโลกไปแล้วมากกว่า แปดสิบแปด วัน มีลูกค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นลูกค้า กลุ่มแรกๆนะครับที่รับ เอาเทคโนโลยีใหม่มาใช้โดยลูกค้าจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับอุปกรณ์รุ่นล่าสุด เช่น Ultrabook นะครับ แท็บเล็ต พี ซี และ Hybrid นะครับ ส่งผลให้ระบบปฏิบัติการ Windows แปด ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งนี้ความสนใจ อย่างล้นหลามนะครับ ที่มีต่อระบบปฏิบัติการใหม่นี้ส่วนหนึ่งมาจากการเติบโตอย่างแข็งแข็งแกร่งของเหล่านักพัฒนานะครับ ซอฟต์แวร์ที่สร้างแอปพลิเคชันสำหรับแพลตฟอร์มใหม่นี้อย่างต่อเนื่องนะครับ นับตั้งแต่ Windows Store เปิดตัวมีแอปพลิเคชันจากพัฒนาทั่วโลกเพิ่มขึ้น สี่ เท่าล่าสุด Microsoft มียอดการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทะลุ สิบ ล้านครั้ง หลังจากวางจำหน่ายทั่วโลกได้เพียง สอง เดือน โดยในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จำนวนแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นในประเทศต่างๆเพิ่มเข้ามาในระบบใหม่ถึง ห้าสิบ แอปพลิเคชันต่อวันนะครับ และชุมชนนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็เติบโตถึงร้อยละ แปดสิบสอง หลังการเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมนะครับ และนี่ก็คือข่าวที่สี่นะครับ กับเรื่องของ Windows แปด มาแรงในไทยนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายกันเลยนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ กับเรื่องของสมาร์ทโฟนสุดฮิต เอส เอ ไอ เอส ไอ เอส โดนแจมนะครับ นายสมชัยสิทธิชัยศรีชาตินะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส ไอ เอส Distribution นะครับ ประเทศไทยจำ ประเทศไทยจำกัด มหาชน ตัวแทนจำหน่ายสินค้า ไอ ที หลากหลายประเภท เปิดเผยว่าตลาดรวมสมาร์ทโฟนในปีนี้ยังคงเติบโตต่อเนื่องจากปีที่แล้ว พร้อมทั้งเพิ่มสัดส่วนเป็นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโทรศัพท์มือถือทั้งหมด หรือคิดเป็น สี่จุดห้า นะครับ ล้านเครื่องจากปีที่แล้วมีสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ล้านเครื่อง เนื่องจากสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ ได้อย่างแท้จริง รวมถึงราคาที่ลดลง ซึ่งคาดว่าจะทำให้กลุ่มสมาร์ทโฟนระดับบนราคา สองหมื่น บาทขึ้นไป จากปีที่แล้วมีสัดส่วนอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงหรือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มระดับกลางถึงล่างจะปรับสัดส่วนขึ้นเป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเต็มนะจากเดิมที่มีอยู่เพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งนี้บริษัทมองว่าเป็นโอกาสในการทำตลาด โดยเฉพาะกลุ่มระดับกลางที่การแข่งขันไม่รุนแรงมากนัก ล่าสุดบริษัทได้รับนะครับการแต่งตั้ง Sharp Corporation ที่ที่ญี่ปุ่นนะครับให้เป็นตัวแทนจำหน่ายสมาร์ทโฟน Sharp แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เบื้องต้นนำเข้ามาทำตลาดพร้อมกัน สี่ รุ่นนะครับ โดยมีไฮไลท์รุ่น เอส ดับเบิลยู เก้าสามศูนย์ ดับเบิลยู ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขณะที่อีก สาม รุ่นจับกลุ่ม ลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นใช้งานสมาร์ทโฟน ถึงรวมที่เปลี่ยนเครื่องในราคาที่สมเหตุสมผลเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย ถึง ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยอยู่ระหว่างเจรจากับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ในการจัดทำแพ็กเกจพิเศษอีกด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือข่าว ไอ ที ในสัปดาห์นี้นะครับ ทั้งหมด ห้า ข่าวนะครับก็ นะครับก็นะครับใครที่สงสัยอะไรนะครับ ก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตกันได้นะครับอ่ะแม่น่าเสียดายวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ก่อนที่จากลากันไปนะครับ ขอย้ำช่องทางการติดต่อรายการสักนิดนึงนะครับ Twitter นะครับก็ แอท โฟล์ค อันเดอร์สกอร์ สองห้าห้าห้า นะครับ ก็เข้าไปคุยกันได้นะครับ Hotmail ก็ เอส พี พี เค สองห้าห้าสี่ แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พบกับผมเอกรัตน์กันใหม่นะครับ ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ